นะคะ ทีนี้พอเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะแนะนำวิธีการล้างพู่กันเช็ดพู่กันนะคะ เพราะเพราะว่าเราต้อง อ่ารักษาพู่กันดีๆนิดนึง ไม่ว่าจะถูกจะแพงนะคะ เราต้องทำพู่กันของเราเนี่ยให้มีความสะอาดนะคะ เวลาเราล้างนะคะ ให้จุ่มลงไปเลยนะคะ จุ่มลงไปเลย ให้พู่กันมันบานออกนะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้ตัว pusher หรือว่าไม้ส้มก็ได้ ถ้าไม้ส้มมันก็จะไม่ได้คมมาก ค่อยๆเขี่ยเบาๆนะคะ ดูว่าข้างในมี Acrylic ติดหรือเปล่า เราใช้เสร็จนิ้วหนึ่งนะคะ เราต้องเช็คดูนะคะ หรือว่า ห้า นิ้วเนี่ย เราอาจจะต้องเช็คดูนิดนึงนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ชัวร์แล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ดพู่กันตามแนวของขนแปรงนะคะ แล้วก็ใส่ปลอกใส่อะไรก็ว่ากันไปที่เรามีอยู่นะคะ